ท่านผู้ชมครับ SUZUKI Vitara 5 ดอคันนี้นะครับ มีทั้ง winch หน้าแอร์ล็อกหน้าหลัง ยางตะขาบแบบนี้ แล้วใครจะไปสู้ได้ล่ะครับ เรื่องติดตั้งแอร์ล็อกหน้าหลังเนี่ยนะครับ เราทำมา 10 กว่าปี เพราะฉะนั้นประสบการณ์หายห่วงครับ นะไม่ต้องกลัวว่าจะรั่วง่ายๆ ไปเสียอารมณ์ในป่าเหมือนปกติทั่วๆไปนะครับนะเรา จึงกล้ารับประกัน งานติดตั้ง 1 ปีเลยทีเดียวครับ แล้วก็อะไหล่อีก 1 ปี นะพูดง่ายๆก็คือถ้ามีรั่วมีซึมแล้วก็ ช่างเราทำให้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ พร้อมออกใบรับรองให้ ไอ้ตรงการรับประกันงานติดตั้งอันนี้สำคัญนะท่านผู้ชมครับ เพราะว่า จะทำให้ เรางบไม่บานปลายไปในภายหลังนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีใบรับประกันแน่นอนครับ ค่าแรงช่างหรือแต่ละรอบเนี่ยมี 2,500 3,500 ขึ้นไปทั้งนั้นครับ โอเค ล้อหมุนข้างนี้ข้างเดียวนะครับ เอายิง อายุดโอเค ลองอีกทีนะครับ ข้างหนึ่งหนักขวาหนักครับล้อขวาจะหนักเพราะยืนบนปูน โอเค ล้อหนักข้างหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอายิง คราวนี้ยิงนะครับ หมุนสองท่านผู้ชมครับลูกค้าบางท่านเข้าใจว่าแอร์ล็อกนั้นรั่วง่ายไม่ใช่นะครับแอร์ล็อกจริงๆแล้วรั่วยากนะครับแต่ว่าสาเหตุที่แอร์ล็อกมีปัญหาแล้วก็ไปเชียร์เรื่อง e-locker แทนนะครับก็คือ 1 2 3 4เนี่ยนะครับ ก็คือเกิดจากงานติดตั้งนะฮะขาดประสบการณ์ใน 70% คุณภาพของแอร์ล็อกเนี่ย 10% ผู้ใช้เองนะฮะขาดการดูแลเนี่ย 10% แล้วก็ตั้งระยะเฟืองผิดนะฮะเฟืองผิดหนึ่งอย่างเนี่ยก็ผิดเป็นลูกโซ่แล้วครับเพราะฉะนั้นจึงแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านนะขอใบ รับประกัน งานติดตั้งนะครับ1ปีนะครับจึงจะควบคุมค่าใช้จ่ายได้ทั้งหมดครับ จากคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับที่เห็นความแตกต่างระหว่างมีแอร์ล็อกกับไม่มีแอร์ล็อกนะครับแต่ท่านผู้ชมครับ ทุกคันที่ติดตั้งแอร์ล็อกไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จทุกคันนะครับบางคันก็ใช้ได้ไม่นานก็ต้องถอดทิ้งไปด้วยสาเหตุหลายปัจจัยครับแต่ปัจจัยหลักๆก็คือไม่มีอะไหล่แล้วก็ช่าง ดูแลไม่มีหรือแม้กระทั่ง ช่างบางท่านก็อาจจะขาดประสบการณ์ทำให้ปัญหาตามออกมามากมายครับ